สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอรุณสวัสดิ์ทุกท่านนะครับวันนี้ตรงกับวันที่16มีนาคม2025นะครับ อากาศก็เริ่มร้อน ขึ้นมาทุกระยะทุกระยะนะครับแต่ก็คงไม่ร้อนมากหรอกครับตาม ที่ทางกรมอุตุว่าปีนี้จะทรงๆอะไรประมาณนี้แหละดีแล้วดีแล้วอย่าร้อนมากเลย ค่าไฟก็เดือนละ มีเห็นละ 1,500 ขึ้นนะก็เปิดแอร์ <laughs> เปิดแอร์นอน อ่ะ โอเคครับผมมาสรุปฟุตบอลไทยลีก1นัดที่26ประจำฤดูกาล ประจำวันที่ 14-16 กันน้อยหนึ่งนะครับผมเมื่อวานนี้มีคิกออฟกันอยู่3คู่นะครับรวมของวันศุกร์ด้วย1คู่ก็เป็น4คู่นะครับ เมื่อวานนี้นครปฐมยูไนเต็ดนะครับ ทีมรองบ๊วยของตารางเปิดบ้านเอาชนะ อุทัยธานีไปได้นะครับ1-0แหมกำลังใจเริ่มมาเลยครับแหมก็ยังอยู่ในรองบ๊วยเหมือนเดิมนะครับ มาบ๊วยของตารางนะครับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านแพ้กับหนองบัวพิชยะนะครับ0-1นะครับหนองบัวฟื้นขึ้นมาเลยก็ ไล่ให้เชียงรายยูไนเต็ดลงไปในพื้นที่โซนตกชั้นแทนเลยนะครับ สุโขทัย FC นะครับเปิดบ้านน็อกราชบุรีไปนิ่มๆครับ2-1นะครับ นี่คือ3คู่ล่าสุดนะครับรวมของวันศุกร์ด้วยนะครับ ก็ BG นะครับเก็บ3แต้มได้ก่อนหน้านั้นนะทำให้ตารางคะแนน ท้ายตารางเนี่ยโอ้โห ท้ายตารางฟอร์มดีกับฟอร์มดีแทบทุกทีมเลย <laughs> ก็มีทรงมีสุด มีเผากันบ้างนะครับก็เนี่ยคือฟุตบอลสีสันนะครับ เมื่อวานนี้ ก่อนจะเข้าตารางนะครับเมื่อวานนี้เนี่ย แอดมินเห็นในเพจนะครับเห็นในเพจเว็บไซต์ อย่างเพจของปฏิวัติคำใหม่หรืออะไรเนี่ยให้ ประมูลเสื้อ 9,999 บาทเพื่อช่วย น้องเป็นลูกชายของแอดมินจำชื่อไม่ได้นะครับอยู่ใน T3 อยู่แถวแถว3จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ปัตตานีหรือว่านราแอดมินจำไม่ได้นะขออภัยนะครับแต่ว่า ทางปฏิวัติคำใหม่เขาเปิดประมูลเสื้อยังไงก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ใน Facebook นะครับแอดมิน โอนไปให้ คุณแม่ของน้องเนี่ยจำนวนหนึ่งนะครับจำนวนหนึ่งก็ไม่มากไม่เยอะหรอกครับ ก็อยู่ในแวดวง Facebook ที่แอดมินมารายงานข่าวเนี่ยแอดมินโอนเงินไปช่วยน้อง ให้หายแล้วก็แข็งแรงกลับมาร่าเริงนะครับ ยังตัวเล็กๆอยู่เลยครับ ติดเชื้อแมรี่ออยครับแมรี่ออยน่าจะเป็นเชื้อ โอ้ ค่อนข้างเขาเรียกว่า1 ในล้านเลยอะไรประมาณนี้ก็ ก็ยังไงเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ มือเกามือหนึ่งของประเทศไทยนะครับก็คือปฏิวัติคำใหม่ลองเข้าไปดูนะครับช่วยเหลือน้องๆนะครับ ช่วยเหลือน้อง ให้หายจากอาการป่วยโดยเร็วนะครับอ่ะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ มี55แต้มจากการแข่งขันทั้งหมด23นัด ชนะ17เสมอ4แพ้2นะครับ วันนี้ จะรู้เรื่องเลยครับว่าบุรีรัมย์จะไปต่อหรือว่าจะสะดุด แล้วก็แบงคอกจะขึ้นอันดับหนึ่งได้หรือไม่โปรดติดตามนะครับแข่งพร้อมกันเลยครับทั้งสองคู่แข่งพร้อมกัน แบงคอกยูไนเต็ดนะครับ ตามมาติดๆนะครับ53แต้มจากการแข่งขันทั้งหมด24นัดชนะ16เสมอ5แพ้3นะครับมี53แต้มนะครับ BG ปทุมนะครับห่างๆนะครับ BG ปทุมนี่ไล่มาห่างๆ แข่ง25ชนะ13เสมอ6แพ้6มีอยู่45แต้ม ฤดูกาลหน้าอยากเห็น BG ปทุมเนี่ยโอ้โหวิ่ง โลดแล่นใน เขาเรียกว่าอะไรในหัวตารางแบบนี้แหละครับ จะได้เป็นสีสันนะครับ สถิติ5นัดล่าสุดเนี่ย BG ปทุมโอ้โหสุดยอดเลยครับเก็บได้15แต้มรวดเลยครับนี่แสดงว่านักเตะหายเจ็บแล้วแล้วก็แผนของเปลี่ยนโค้ชกันไปเปลี่ยนโค้ชกันมาเริ่มเข้าทรงเนี่ยมันอยู่ที่ผลงานนะครับถึงแม้ว่าโค้ชเก่งๆเนี่ยรวมหัวหรือมัดกันมาถ้าหากว่า ไม่รู้จักวิธีการใช้งานอย่างเงี้ยก็มันก็จะ ผลงานมันก็ออกมาแดงๆอะไรประมาณนี้ ถึงแม้ว่าโค้ชไม่เก่งแต่ว่ารู้จักวิธีการใช้งานไม่เก่งได้ไงล่ะโค้ชเขาคุมเขาก็มีฝีมืออยู่แล้วล่ะแต่ว่าผลงานออกมาดีอย่างเงี้ยถือว่าโค้ชแบบว่า มีชื่อในโลดเล่นน้อยๆอย่างเงี้ยแต่ผลงานเข้ามาอย่างเงี้ยจะปังเลยอะไรประมาณนี้นะครับ เอาเป็นกำลังใจครับ BG ปทุมเนี่ยแอดมินห่างจากสนาม BG ปทุมอยู่ไม่เกิน2กิโลเมตรนะครับยังไม่เคยไปเลยครับยังไม่เคยไปเลย ไปก็หนูหรอกไปเมืองทองโหรถติดติดเนี่ยแต่ก็เป็นแฟนบอลเมืองทอง <laughs> ตัวยงเช่นกัน <laughs> ปี 2011 ปี 2012 จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยัง Facebook เนี่ยเต็มไปด้วยแฟนบอลเมืองทองนะครับ <laughs> ก็เห็นกันมาตั้งแต่เป็นสาวจนนี่แหละ10 กว่าปีละ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม อันดับที่ 4 ราชบุรีนะครับแม่ปาชัยเมื่อวานนี้ครับ แข่ง 25 ชนะ 11 เสมอ 7 แพ้ 7 นะครับมีอยู่ 40 แต้มนะครับ การท่าเรือ FC นะครับ ผลงานขึ้นมาหน่อยนะครับ แข่ง 23 ชนะ 11 เสมอ 6 แพ้ 6 นะครับมีอยู่ 39 แต้มอยู่ลำดับที่ 5 นะครับ ลำดับที่ 6 คือเมืองทองนะครับ 35 แต้มนะครับ แล้วก็ PT ประจวบนะครับมี 34 แต้มตามด้วยอุทัยธานี 33 แต้มเท่ากับสุโขทัยนะครับ 33 แต้ม ลำพูนวอริเออร์นะครับมี32แต้มนะหน้าล่าสุดเลยไปแพ้นะครับ นครราชสีมา FC มีอยู่31แต้มนะครับ หนองบัวพิชยาขึ้นมาอันดับที่12นะครับหนีโซนตกชั้นมาน้อยหนึ่งแล้วฮะแต่ว่าแต้มก็ยัง นั่นแหละฮะพลาดไม่ได้นะครับหนองบัวพิชยะระยอง FC แล้วก็เชียงรายแต้มเท่ากันนะครับ13 12 13 14นะครับ มีโอกาสตกชั้นได้ทั้ง3ทีมเลยครับ โอกาสณตอนนี้เนี่ยมองไปที่เชียงรายก่อนเลยเพราะว่า อยู่ลำดับที่14นะแต่ว่าหนองบัวพิชยะเนี่ยอยู่อันดับที่26เดี๋ยวอาทิตย์นี้รู้เรื่องนะครับว่า โอกาสที่จะตกชั้นเป็นของใคร ออกมาทางไหนมากที่สุดนะครับนครปฐมหายใจขึ้นมาได้น้อยหนึ่งครับเก็บ3แต้มได้นะครับมีอยู่21แต้ม ส่วนบ๊วยตารางก็ขอนแก่นยูไนเต็ดเช่นเดิมนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับถูกหวยทุกท่านนะครับล่ำล่ำรวยรวยนะครับโอ้เดี๋ยวไปดูตารางโปรแกรมการแข่งขันน้อยหนึ่งเกือบลืมนะครับผมอยู่ในสไลด์ที่2นะครับอยู่ในสไลด์ที่2วันนี้นะครับ6โมงเย็น2คู่นะครับเตะอยู่2ช่วง6โมงและ1ทุ่ม ช่วงละ2คู่ คู่แรก2คู่แรกนะครับเชียงรายนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของระยอง FC โอเชียเชียงรายนะครับเชียร์เชียงราย หากชนะได้ ก็จะไปไล่ หนองบัวพิชยาลงมาเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าหากแพ้ก็ตามนี้เลยนะครับถ้าหากเสมอก็ตามนี้เลยถ้าหากเสมอ ก็จะ เก็บได้ทีมละ1แต้มนะเชียงรายก็จะขึ้นไปน้อยหนึ่งนะครับ พีทีประจวบนะครับพบกับเมืองทองนะครับ18 นาฬิกาบุรีรัมย์พบกับนครราชสีมานะครับ1 ทุ่มตรงแล้วก็การท่าเรือพบกับแบงคอกนะสองคู่นี้มันครับ แอดมินยังไม่ได้จับสถิติเลยว่า2คู่นี้โดยเฉพาะการท่าเรือกับแบงคอกเป็นยังไง โอกาสเป็นของแบงคอกอ๋อแอดมินจับมาแล้วโอกาสเป็นของแบงคอก เดาไว้ว่า แบงคอกจะเก็บ3แต้มออกมาได้เพราะว่าสถิติเจอกัน19ครั้งเนี่ยการท่าเรือชนะแค่2นะครับ10ปีล่าสุดเนี่ยชนะแค่2ออกเสมอสัก7หรืออะไรเนี่ยนอกนั้นแพ้นะครับโอกาสเป็นของ การท่าเรือแค่ 29% นะครับ20 กว่าเปอร์เซ็นต์นอกนั้นเป็นของแบงคอกหมดแล้วก็ แบงคอกเนี่ยค่าเฉลี่ยนะครับนัดเหย้านี่ไปเยือนที่ไหนเนี่ยมี2ลูกขึ้นหมายถึงว่ายิงชาวบ้านเขาได้2ลูกขึ้น การท่าเรือค่าเฉลี่ย นัดเหย้าเนี่ย12ครั้งเนี่ยเสียไป25ประตูเนี่ยโดนแน่ๆล่ะตรงนี้2ลูก 2.1 ลูกดังนั้น โอกาสเป็นของแบงคอกนะครับส่วนบุรีรัมย์ ทรงๆนะครับหมายถึงว่านครราชสีมาทรงๆแมตช์แรกก็โดนถล่มมา 5-0 หรือ 6-0 นี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับดังนั้น ไม่น่าจะ และไปเยือนที่ช้างอารีนาน่าจะไปต่อครับบุรีรัมย์น่าจะไปต่อแบงคอกน่าจะไปต่อก็ติดกันไปอย่างนั้นละดีแล้วแหละ ยังไม่ฟันธงเสียทีเดียวอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ